สวัสดีครับเพื่อนๆ ทองแดงพาเที่ยวมาแล้วครับ ทองแดงแหลงกลางนะครับ วันนี้เราไปตั้งต้นที่นี่เลยครับ สะพานข้ามแม่น้ำตะโก อยู่อำเภอทุ่งตะโกนะครับ จังหวัดชุมพร ถ้า ใครมาที่นี้นะครับตอนนี้ไปออกนู่นเลย ปากน้ำหลังสวนนะครับ ก็ อยู่ตรงนี้นะครับมองเห็นไกลๆเลยครับ เห็นทะเลด้วยเลย หาดอรุโณทัยเส้นเดียวกันนะครับ เส้นเลียบมาเลยเนี่ยถ้ามาจากด่านสวีมาเลยมายาวๆเลย รับรอง เต็มอิ่มกับ ชายทะเลนะครับ ดูกันยาวๆเลย และเดี๋ยวทองแดงพาไปไหน ติดตามทองแดงไปได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับผม
อะไรขาวๆตรงนั้นก็ไม่รู้อ่ะนั่นอ่ะนั่นอ่ะ
แมงกะพรุนลูก
แม่ก็หุ่นเหรอ
เต็มเลย
ไม่เคยเห็นอ่ะ
นั่นน่ะนั่นก็ตัวนั่นก็ตัว นี่โอ้หลายตัวเลยอ่ะ หลายตัวพูดอ่ะ
ได้
แมงกะพรุน นี่เลย ว่าปูลงได้นะ
ปูอยู่ใต้นั่นแหละ นกขึ้นใหญ่มาก
เอาปูอ้วนมั้งลูก
พ่อขึ้นใหญ่มาก ดูดิ ขึ้นใหญ่มาก
เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราชมเต็มอิ่มบนสะพานตะโกกันแล้วนะครับ ก็ขับรถลงมาด้านล่างเลยครับ ยาวลงไปเลย ก็มานี่เลยครับ ไปบริเวณหาดบางจืดนะครับ นี่แหละครับ มีหลวงปู่ทั้งหลายให้ท่านได้เคารพสักการะกันนะครับ รวมทั้ง กรมหลวงชุมพรนะครับคู่บ้านคู่เมืองของบ้านเรานะครับ ก็สักการะบูชาเสร็จแล้วก็ เพื่อนๆไปชมวิวกันต่อได้เลยครับ ไปกันเลยครับ
ชายหาด
ทางว่าทาง
เส้นปากตะโกหลังสวน ปากน้ำหลังสวนนะครับอันนี้บ่อน้ำจืดเหมือนกัน
น้องดูที่ลึกแล้วน้องแล้วเสียวอ่ะ
ดูสิ จืดไหม ดูเอาตั้งมาจับสิ
ทำไม
เดี๋ยวพอดูที่ว่าบ่อน้ำจืดจริงแล้ว
ฮะ
ดูที่ว่าเป็นบ่อน้ำจืดจริงไหม
โอ้ย
ถือไว้ ไม่ต้องท่องในบ่อได้พลัดไป
มันจะไปถึงเหรอ
ส่องผอนี่ส่องมาที่ผอนะยืนส่อง เดี๋ยวดูสิ บ่อน้ำจืดจริงไหม มาแล้วมาแล้วบ่อน้ำจืด ดูนะครับจืดจริงไหมจืดจริงไหม
น้องดูแล้วเสียวจะตกอ่ะ
ดูที่ดูส่องแหล่พอดิ ดูสิ
เป็นไงจืดปะ
จืดมันกร่อยกร่อย จืด น้ำกร่อยไม่ใช่น้ำจืด
เฮ้ยพ่อจะตกจะตก
ไป ไป เป็นน้ำกร่อย
โอเคกลับให้เขาด้วย
ไม่ต้องเทเททำไมหรอกมา
ถ่ายรูปให้น้องกันได้ปะ
มา
เฮ้ยพ่อดูดิน้องอยู่ตรงนี้นะเนี่ยยังไม่ล้มเลย พ่อดูรองเท้าน้องเหนียวปะ
เดี๋ยวปัด นี่ ตรงนั้นเกาะพิทักษ์นะครับ มีบ้าน ชาวประมง
น้องจะถ่ายรูปน้องก่อน
ฝั่งนู้นปากน้ำหลังสวนนะครับ แต่นั้นปากน้ำหลังสวน อันนี้วิวนะครับ วิวประมาณนี้อันนี้ด้านบนมองจากด้านล่าง ขึ้นไป ติด อำเภอหลังสวนนะครับแถวนี้เรียกบางน้ำจืด โขดหินสวยงาม
น้ำมันตรงนู้นเลยแม่ ตอนน้ำท่วมมันจะขึ้นถึงตรงนู้นอ่ะแม่
เกาะพิทักษ์ เย้ ไปดูกันนะครับ ที่นี่ บ่อน้ำจืดนะครับ ไปดูกันบ่อน้ำจืด หาดนี่นะครับ มีเด็กมาเล่นน้ำ ลัดลงมานะลูกลึกนะตับลัดอะใช่
ไม่ลึกตรงเนี้ย
นะครับ โขดหินสวยๆ
ว้าวว้าว ตรงนี้ลึกกว่า
เส้นทางนี้เส้นปากโกนะครับ ปากตะโกปากน้ำหลังสวน
เนี่ยพ่อดูมันไม่ลึก
นี่เลย มาลูกมาเลยขึ้นมาขึ้นมาดังเก๊กเปีย
ตีนเปียกมันก็เปียกอยู่แล้วไง
เขาพิทักษ์อยู่นู่น
แค่ตูดเปียกเองไง
นี่ครับ มุมหินสวยๆเผื่อใคร อยากจะมาถ่ายรูปแถวนี้ บรรยากาศดีครับ มาลงมาเร็ว
เดี๋ยวจะไปอยู่เนี่ย จะไปยังไงก่อนเนี่ย
นี่ริมทะเลนะครับ อ๋อเจอน็อตยัง ริมทะเล ริมทะเลนะครับเนี่ย ลูกพร้าวลูกพร้าว อันนี้ลูกพร้าว <laughs> อันนี้บ้านชาวทะเลนะครับ ริมเล ดังนั้นบ่อน้ำจืดที่เราไปลองน้ำมันเมื่อกี้ หมาเต็มเลย มีนกนะครับนก โฉบปลา เห็นไหมครับ ปลาเล่นน้ำ นกเลยโฉบเลย คือก็ทะเลสอก็ทะเลอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลองเลนะครับ บรรยากาศดีครับ สวยครับสวยสวย ที่นี่ทะเลหลังสวนนะครับ หลังสวนชุมพร ถ้าใครมานะครับเส้นหาดอรุโณทัยนะครับ เส้นปากตะโกมาปากน้ำหลังสวนเนี่ยครับ จะได้ชมทิวทัศน์แบบนี้ สวยๆแบบนี้